ถึงตมนั่งจมเอาไว้ ใต้บอน มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ด เมนูเด็ดตัวประจำป๋าดาก สวัสดีครับป๋าดาก Official โอ้ยบ่แม่น ป๋าดาก JO ทู ตัวลืมตัว JO ทู Official พะนะ เมนูเด็ด ประจำ ตัวข่อย จากผู้อื่นสิเด็ดบ่เด็ดบ่ฮู้คือกัน อันนั้นก็คือ ไข่คั่ว รู้จักบ่ไข่คั่ว คั่วไข่ละห้าทังนี่ เมนูเด็ด ประจำ บ่มีอีหลีบ่มีแนวกินมีอยู่ดอกแต่ว่าอยู่ในตู้ก็มีอยู่แต่ว่าการประกอบมัน ซ่า โน่นนี่นั่นมันซ่าเนี่ยเร็วที่สุด ไข่คั่ว ใส่หัวหอมใส่ต้นหอม เมนูเด็ด คือเก่าเหมือนเดิม ตอกใส่กระทะโลดพี่น้องนั่น เห็นบ่ จักสองหน่วยก็พอละ เป็นไผพ่อว่าติใส่หลายมันเปลือง นั่น สองหน่วย กะ ตามด้วย ต้นหอม ต้นหอม บ่มีต้นหอมก็ใส่ อันนี้ก็ได้นะครับใส่หัวหอมก็ได้ หอมแดงใส่หอมแดงก็ได้ถ้าบ่มีต้นหอม แล้วบัดที่นี่กะ <laughs> อันใดแซ่บก็ใส่ลงไปโลด บ่ต้องได้บอกกันดอก ก็สิใส่อย่างละอันบ้างละหน่อยละครับใส่อันนี้จักหน่อยจักมันหยังดอกอืมหน่อยนึงเออ ใส่นี่จักหน่อย ใส่ละ <laughs> อันนี้ก็ใส่จักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็ใส่จักหน่อย <laughs> บ่ใส่บ่ได้เด้นี่เพิ่นผู้ว่านี่บ่แซ่บ ตาสั่นตาสั่น รู้จักคือสิตายนี่คันบ่ใส่เพิ่น อันนี้ก็ สีสีจักหน่อย <laughs> เนาะ อันนี้ก็สีสีจักหน่อย ไปที่นี่ก็ บ่เติมน้ำได้มันเติมน้ำมันสีบ่สวย ไปที่นี่ก็สิมนุษย์จักหน่อย นั่น นั่น ไปลงกระทะไปลงหม้อเอ้ยไปลงไปลงเตา พี่น้อง ไข่ครัวคั่วไข่ไข่ครัว เมนูเด็ด ไข่ครัวครัวไข่ไข่ครัว แซ่บคือเก่าเหมือนเดิม เอาลืมพี่น้อง ลืมอย่างหนึ่ง มะพริก ใส่มะพริกลงไปนั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มะพริก ใส่มะพริกลงไปสักหน่อยนึงไม่ต้องตำดอก นี่มะพริกแห้งไม่ต้องตำดอกยิบยิบใส่รส ล้างมือนี่แหละแม่นมันที่เสียตา นั่น เรียบร้อย ไป อาหารง่ายๆด่วนๆนี่แหละเขาเรียกว่าอาหารด่วน แต่หลายคนก็ใส่หลายหน่วยแน่มันก็บ่ได้ญาติกัน กินผู้เดียวก็แค่สองหน่วยพอละ เมนูเด็ดเด้นี่ ทรงคือบ่ ไข่ครัวครัวไข่ ทรงคือเด้อนะพี่น้องเนาะมากินน้ำกัน เรียบร้อย เมนูเด็ดประจำตัว มากินข้าวน้ำกัน โอ้ จะมาเถอะของมีหน่อยสิบ่พอกันกิน สวัสดีครับ